โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เรืองฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทย ทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์พระฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ
สวัสดีค่ะท่านผู้บริหาร บุคลากร นักเรียน โรงเรียนอนุบาลสงขลา และสวัสดีค่ะท่านผู้สนใจเข้ามารับชมรายการข่าวเช้าชานุบาลของโรงเรียนอนุบาลสงขลานะคะวันนี้เป็นวันที่ 21 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 เป็นหน้าที่ของคุณครูรจนาเทพกรนะคะจะมาให้สาระดีๆกับทุกคนนะคะในวันนี้คุณครูมีเรื่องจะคุยกับนักเรียนก็คือเรื่องที่นักเรียนจะต้องหันมาสนใจเกี่ยวกับวิชาการนะคะเพราะว่ากิจกรรมที่เราผ่านไปก็คือกิจกรรมการแข่งขันกีฬาซึ่งเป็นการใช้พละกำลังนะคะการแข่งขันกีฬาซึ่งเป็นการใช้พละกำลังนี้ก็เป็นนโยบายแล้วก็เป็นจุดเน้นของสพฐ.เหมือนกันนะคะว่า นักเรียนนี่จะมีความเก่งได้ต้องมีความเก่งหลายๆด้านนะคะรวมถึงการใช้พละกำลังการใช้ กล้ามเนื้อก็คือลงในรูปของกีฬานะคะหรือการที่นักเรียนจะมีความเก่งในด้านการร้องเพลงการขับร้องก็มีความเก่งไปอีกแบบหนึ่งหรือการอ่านการเขียนที่เก่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะเราเรียกรวมๆว่า เป็นพหุปัญญานะคะในนั้นก็จะมีหลักที่นักเรียนจะต้องเก่งสุดๆเลยก็คือเรื่องของการคิดคำนวณหรือเรื่องของคณิตศาสตร์นะคะถ้าใครที่เก่งเรื่องนี้แล้วจะสังเกตว่าเรื่องอื่นๆก็จะทำได้ค่ะก็จะเป็นคนเก่งคณิตศาสตร์ถือเป็นหนึ่งในพหุปัญญาที่สพฐ.ตั้งไว้ นะคะทีนี้โรงเรียนของเราก็จะต้องมีกิจกรรม ที่จะต้องให้นักเรียนเนี่ยได้ปฏิบัติแล้วก็จะได้ตอบสนองกับนโยบายและจุดเน้นนั้นนะคะโรงเรียนของเราก็เลยกำหนดให้ ทุกชั้นเรียนตั้งแต่ชั้นป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 ได้มีการท่องสูตรคูณนะคะวันนี้คุณครูรจนาจะเน้นเรื่องการท่องสูตรคูณนะคะสื่อมาถึงท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ เพราะว่าการท่องสูตรคูณเนี่ยคุณครูสอนในห้องสอนได้ค่ะเพียงแนะนำนะคะเพียงแนะนำวิธีการปฏิบัติแต่การปฏิบัติจริงๆนักเรียนจะต้องใช้เวลา ส่วนตัวหรือเวลาที่อยู่ที่บ้าน นะคะทีนี้เวลาที่อยู่ที่บ้านผู้ปกครองอาจจะมีภารกิจในการประกอบอาชีพนะคะลืมที่จะมาเน้นให้ลูกได้ท่อง นะคะลืมที่จะมาเน้นย้ำว่าลูกทำการบ้านหรือยังลูกทำถูกไหมบางทีการติดตามแบบฝึกหัดของลูกอาจจะทำได้น้อยนี่เราเข้าใจนะคะแต่ว่าขอความกรุณาว่า ช่วยให้เต็มที่นะคะเราเหนื่อยวันนี้ค่ะท่านผู้ปกครองคะเราเหนื่อยวันนี้แต่เราจะสบายในวันหน้าเราจะทั้งสบายใจสบายกายเพราะลูกของเราเก่งนะคะอันนี้คุณครูอยากให้ทุ่มเทแรงใจสักนิดนึงนะคะขอความกรุณาว่าหันมาดูด้วยเรื่องการท่องสูตรคูณนี้คุณครูจะให้ท่องตั้งแต่แม่2จนถึงแม่12นะคะส่วนมากแม่2ถึงแม่5เนี่ยลูกจะเก่งค่ะท่องได้ค่ะติดหูไปเลยแต่แม่6ถึงแม่12จะมีปัญหาอยู่บ้างมากมายที่คุณครูสำรวจมาก็คือแม่7แม่8แม่9แล้วก็ข้ามไปแม่12 4แม่นี้จะมีปัญหามากโดยเฉพาะตอนนี้นักเรียนที่อยู่ประมาณป .4 นะคะป .4 ป .5 ป .6 จะมีติดค้างอยู่ประมาณ4แม่นี้เป็นส่วนใหญ่ น้อยนักที่จะ มาถึงแม่6นะคะ ต้องอาศัยการท่องอย่างตั้งใจค่ะ สำหรับคนที่ท่องไม่ได้คุณครูรู้ว่าเป็นความทุกข์นักหนาเลยนะคะต้องช่วยกันคุณครูมีวิธีการแนะนำสำหรับการท่องสูตรคูณให้จำเร็วนะคะก็คือเรามี สูตรคูณในมือแล้วเราก็ท่องทีละ 5.2 สมมติว่าเป็นแม่2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10เราหยุดแค่นั้นก่อน แล้วเราท่องตั้งแต่212จนถึง250ให้ได้ นะคะหลังจากนั้นเราค่อยๆคืบทีละ2บรรทัดก็คือ2 6 12 2 7 14แล้วก็คืบอีก2 8 16 2 9 18คืบทีละ2บรรทัดนะคะจนกระทั่งครบ12แล้วเมื่อเราจำแล้วการที่เราท่องแล้วเราจำแล้วเราจะลืมยาก นะคะเราจะลืมยากทีนี้แม่อื่นก็เช่นกันถ้าเราท่องไม่ได้เราใช้ความเพียรนะลูกความเพียรนี่มีประโยชน์มาก ถ้านักเรียนทำเพียงแค่วันสองวันนักเรียนไม่ทำต่อนักเรียนไม่มีความเพียรก็ทำไม่ได้ นักเรียนต้องทำสม่ำเสมอเมื่อลูกท่องได้หมดแล้วลูกก็จะสบายเลยนะคะนี่สบายเลย สำหรับการนำไปใช้นะคะ การท่องสูตรคูณมีประโยชน์ในการนำไปใช้เกี่ยวกับการหาผลคูณ การหารสองอย่างนี้เราต้องใช้สูตรคูณเป็นอย่างมากเลย ถ้าหากว่าใครสามารถท่องสูตรคูณได้คล่อง คนนั้นก็จะคำนวณได้เก่งได้เร็ว การที่คำนวณได้ถูกต้องแต่ไม่เร็วเราก็จะแพ้เพื่อนอีกใช่ไหมคะ เราไปสอบแข่งขันอะไรกับเพื่อนเนี่ย เราก็จะแพ้เพื่อนเขาไม่คัดเลือกเราใช่ไหมแต่ถ้าเราทำถูกต้องซ้ำเราก็ทำเร็วด้วยนะคะ เราจะเป็นคนเก่งขั้นอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์เลยนะคะ ทีนี้คุณครูเห็นนักเรียนบางคน เวลาสมมุติว่าท่อง 69 69 อะไรนะ 69 อะไรนะ นึกไม่ออก นักเรียนมาเริ่มท่อง 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 นักเรียนเสียเวลาตั้งแต่6คูณ1ได้ 6 แล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนให้เริ่มตั้งแต่ 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 อะไรก็ว่าไป เราเริ่มจาก 6 5 ถ้าหากว่าที่เราจะคูณนั้นเกิน 5 นะคะ ให้เราเริ่มจากตรงกลาง 75 เท่าไหร่ 85 เท่าไหร่ 95 เท่าไหร่ ให้เราจำอยู่ในใจเสมอเลย เราต้องคล่องตรงจุดนี้ พอเราท่อง 95 45 96 54 เราก็จะไปได้คล่องเลย นะคะ ให้เรา พลิกตัวเองหน่อย นะ จัดการกับตัวเองหน่อย อย่าไปเริ่มตั้งแต่ 919 เนี่ยมันจะช้าเสียเวลา ไอ้จุดนี้มันก็เป็นส่วนช่วยได้เหมือนกัน สรุปว่าการท่องสูตรคูณเนี่ยต้องช่วยกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าบางคนบางห้องจนกระทั่งถึงป.5 ป.6 นี่ยังไม่ได้เลย ใครคะยังไม่ได้เราไม่อยากจะหาตัวตอนนี้นะ แต่ตัวเองต้องบอกตัวเองได้แล้ว เราจะจบป.6 ไปโดยที่เราท่องสูตรคูณยังไม่ได้เนี่ยมันไม่ควรนะคะ อันนี้ขอความกรุณาขอความเห็นใจจากท่านผู้ปกครองช่วยหน่อยนะคะ ให้น้องได้ท่องสูตรคูณได้ตั้งแต่แม่2ถึงแม่12ได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วเราจะนำไปใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์ตลอดชีวิต มีความสุขในการใช้ชีวิตตามหลักของที่สพฐ.ตั้งไว้นะคะ วันนี้ก็จะมีช่วงรอบรั้วบัวบานนะคะ จะมีชุดการแสดงมาเต้นกันหน่อย ชื่อชุดก็น่ารักแล้วนะคะ โดยอนุบาล 2/1 นะคะ ห้อง SMT เรามาดูกันว่าความน่ารักนี้จะขนาดไหน ขอเสียงปรบมือให้กับชั้นอนุบาล 2/1 SMT ด้วยค่ะ วันนี้คุณครูรจนาเทพกรก็ขอลาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงรอบรั้วบัวบาน
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกาย กัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อน4 วินาทีแล้วสลับด้านขวา1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่2กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวา1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่3กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่3กางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกัน8 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่4กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่4กางขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละ4 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่5กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่5นำมือเราจับไปบนหัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบ8 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่6กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่6กางขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับ1 ถึง 8 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปทำท่าที่7กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่7ให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึง8แล้วสลับไปทางด้านขวา1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่8กันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่8หายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆ4 ครั้ง 1 2 3 4นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย